ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีการทอดผ้าป่า เป็นการทอดผ้าป่าหนังสือนะครับ หาหนังสือมือสอง หนังสือมือใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ไว้ให้กับเยาวชนได้อ่านกันครับ โดยมีเจ้าภาพหลักก็คือศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เป็นเจ้าภาพหลัก มีท่านปรีชา พรหมเพชร หัวหน้าครับ หัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหนังสือมากมายก่ายกองเยอะแยะตาแปะครับ จังหูลุยทีเดียวครับ ก็เพื่อให้เยาวชนได้อ่าน อ่านฆ่าเวลา หนังสือนี่ครับ ถ้าคนไม่รักการอ่านครับ ตั้งอยู่เป็นกองท่วมหัวก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ ต้องอ่านนะครับ ต้องอ่านหนังสือครับ นี่คือแนวคิดของท่านหัวหน้าศาลนะครับ ต้องการให้เยาวชนนะครับ ที่เข้าไปอยู่ในสถานพินิจนะครับ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รู้จักค้น รู้จักคว้า รู้จักหาหนังสือมาอ่านนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ ครับ ก็การทอดผ้าป่าครั้งนี้ก็ทอดกันเมื่อวันที่ 10 มีนา 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ครับ เวลาบ่ายโมงครับ แขกทางสำนักงานครับ ก็มากันมากมายนะครับ ที่เห็นและจำได้นะครับ มีนางกนกพร เดชเดโชครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ครับ ก็ท่านนายอำเภอธงชัยจากปากพนังก็เดินทางมาด้วยนะครับ นี่คือหนังสือนะครับ จำนวนมากทีเดียวครับ ครับ หลากหลายนะครับ แบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านผู้นำของท่านนะครับ คือท่านปรีชา พรหมเพชร ก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือ ก็อยากให้เยาวชนครับได้อ่านหนังสือด้วยครับ ก็เลยทอดผ้าป่าหนังสืออย่างที่เห็นนี้ครับ มากทีเดียวครับหนังสือ สามารถจัดตั้งห้องสมุดเล็กๆ ได้หนึ่งห้องครับ ครับ ช่วยกันอ่าน ช่วยกันค้น ช่วยกันรื้อครับ เป็นแหล่งความรู้นะครับ ติดตัว สามารถสร้างแรงบันดาลใจ สามารถสร้างอะไรให้กับตัวเองได้นะครับ หลายๆ คนได้ดีเพราะรักการอ่าน หลายๆ คนครับ คิดได้นะครับ ว่าเนี่ยตามที่หนังสือว่านี้ครับ สามารถประกอบอาชีพได้ครับ ครับ ในช่วงที่โควิดระบาดนะครับ การเนี้ยครับ ทุกคนก็ต้องปิดมูกปิดปากกันครับ โดยมีหนังสือกองพะเนินเทินทึกนะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ หลายคนช่วยกันอ่าน หลายคนช่วยกันรณรงค์นะครับ หนังสือพระกรณียกิจของในหลวงครับ นี่ จุดนี้แนวเป็นแนวเป็นแนว ก็วางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อยากจะอ่านแนวไหนครับ ก็ตอนนี้ครับ นี่วารสารนะครับ เวลาเขาไปตั้งให้อ่านครับ เขาก็แยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยครับ ครับ ก็นี่พวกอาชีพ พวกช่างครับ ครับ หนังสือเรียนครับ เช่นข้อสอบครับ ครับ ก็หนังสือทั้งหมดจะส่งต่อไปยังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนครับ ก็ถึงนี้ครับ การสานทอดผ้าป่าครั้งนี้ครับ เพื่อให้เยาวชนได้อ่านนะครับ ทีนี้เยาวชนก็ต้องดิ้นรนค้นคว้าหาอ่านกันนะครับ อยู่ในนั่นแหละก็ไม่ดีทำไรก็อ่านหนังสือให้เป็นประโยชน์นะครับ
Namo mahāsaṅghassa tassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namomakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa
Maṅgalasuttakkāthāyo bhaṇāma se.
Asevanā ca bālānaṃ pañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ pi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi mānantarikañcamāhu.
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณกับท่านผู้ใจดีนะครับ ที่มอบหนังสือมาให้กับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ครับ เยาวชนครับ ก็จะได้อ่าน ได้มีความรู้นะครับ หลายๆ เรื่อง หลายๆ ราว การที่ท่านอ่านเสร็จแล้วก็ตั้งไว้บนหิ้ง ตั้งไว้ในตู้ <laughs> ตั้งไว้ในซองนะครับ ขี้ฝุ่นขึ้นเครอะนะครับ ก็เอามามอบแบบนี้เลยครับ ทำความสะอาดให้มันสวยให้งามให้ดีนะครับ และก็มอบนะครับ การทอดผ้าป่าหนังสือนี่ก็ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นหนังสือใหม่จิ้มเล่มล่าสุดเลย ไม่ใช่นะครับ เล่มเก่าเล่มใหม่มันก็มีประโยชน์เพ เพราะกว่าจะเป็นหนังสือมาหนึ่งเล่มนะครับ คนเขียนต้องกลั่นต้องกรองครับ ต้องคิดครับ เอามันสมองที่ดีที่สุดในเวลานั้นครับ มาบรรจงเป็นตัวหนังสือ แล้วเราก็ ได้อ่านจากการรวมเล่มของคนเขียนครับ จะเป็นเรื่องสั้นก็ดี เป็นนิยายก็ดี เป็นข้อกฎหมายก็ดีครับ ทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งหมดครับ ให้รักการอ่านนะครับ ครับ นี่คือสิ่งดีๆ ที่ศาลนะครับ ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ โดยมีผู้พิพากษาศาลสมทบนะครับ ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหลักด้วยนะครับ ช่วยกันรณรงค์อ่านหนังสือกันมาครับ หลายๆ คนช่วยกันครับ คนนู้นมาสองเล่ม คนนี้มาห้าเล่ม คนนี้มา 10 เล่มครับ ก็ได้กองเดียวใหญ่โตครับ หัวหน้าท่านคงจะภูมิใจแล้วครับ เนื่องจากว่าได้สร้างสิ่งดีๆ ครับ ให้กับเยาวชนนะครับ เยาวชนก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าบังภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร
ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณา
อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวะ รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมา
ขอจงเป็นผลนำมา ซึ่งประโยชน์สุข และชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราช กรุณาถวายดอกไม้ ขอกราบเรียนเชิญครับผม สาธุ ที่ตามโครงการทอดผ้าป่าหนังสือเพื่อเด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็กระผมนายเขมนัส หนูชุม ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งทำหน้าที่พิธีกรในพิธีทอดผ้าป่าหนังสือในวันนี้ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยกับทุกๆ ท่านไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว
เอาทางนู้นนะ ทางนู้นก่อนนะ อ๋อ ครับ แบ็คกราวด์เป็นหนังสือด้วย สวยดี ครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ขอเชิญท่าน
สวัสดีครับ
หัวหน้าส่วนราชการ ทุกหัวหน้าส่วนราชการ เชิญร่วมถ่ายรูปกับ ครับ แล้วก็หลังจากเสร็จพิธีก็จะมี
นี่เอาไปไหนอ่ะนี่
เชิญ เชิญเลยฮะ
ใช่ครับ